สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสปอร์ตปังปัง
สปอร์ตปังปังนี่มาปังปังกันแบบนี้นะคะ ทุกวันเสาร์แปดโมงเช้ากับเดียแล้วก็กันค่ะ
ใช่ครับผมเริ่มมาดีกว่าครับวันนี้
ได้ค่ะ
ในช่วงรู้ไปหมดนะครับผมจะพูดถึงเรื่องของทำไมบางประเทศเนี่ยถึงเรียกกีฬาฟุตบอลว่า soccer
เออทำไมเนาะ
เคยได้ยินไหม
เคยได้ยิน soccer แล้วก็เคยได้ยินว่าฟุตบอล แล้วก็เคยสงสัยว่าอ๋อมันต้องเป็นกีฬากันคนละประเภทกันแน่เลย
ใช่นะครับบางประเทศเนี่ยคือจริงๆมันคือกีฬาเดียวกันแต่ว่าเขาเรียกต่างกัน
อ๋อ โอ้นั่นน่ะสิ
อันนี้ผมก็ยังงงว่าเฮ้ยมันมีประเทศประเทศไหนบ้างที่เรียกว่า soccer
ค่ะ
นะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เป็นสากลเนี่ยจะเรียกว่าฟุตบอล
อืม
นะครับคืออย่างแน่ๆคืออเมริกันฟุตบอลอันเนี้ย
ค่ะ อันเนี้ยรู้จัก
อันเนี้ยเรียกว่าฟุตบอลบ้านเขาเรียกว่าฟุตบอล
ของคนอเมริกัน
ใช่
อ่า
แต่ว่าเขาจะเรียกกีฬาฟุตบอลที่เตะว่า soccer
เนี่ยเห็นไหม
เออแล้วอยากรู้ว่าเดี๋ยวจะมีประเทศอะไรอีกนะครับผมเดี๋ยวจะมาบอกกัน
เออ ใช่ คือเราสองคนน่ะงงไม่ได้แล้วค่ะ เพราะเราจะมาบอกทุกคน
ใช่ ใช่ครับ
ว่าทำไมมันถึงแตกต่างกัน แต่ก่อนหน้านี้เคยงงจริงๆว่ามันมีที่มาอะไรยังไง
อืม
ก็มันเป็นกีฬาประเภทเดียวกันทำไมถึงเรียกไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาฟังกันค่ะ
ถูกต้องครับผม
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เรื่องดังปังๆค่ะ จะมาบอกข้อดีและก็ข้อเสียของการมีแฟนเป็น personal trainer ค่ะ
เออมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับแน่นอนว่าข้อดีรู้เลยเดาเอาเดาได้เลยคือร่างกายคุณดีตามเขาแน่นอน
ก็มีคนสอนน่ะเป็นคนใกล้ตัวอยู่ข้างๆถูกไหม
เออ ใช่คุณรู้ว่าต้องทำยังไงให้ร่างกายคุณหุ่นดี
ใช
ต้องกิ่นอะไรบ้าง
แล้วไม่ต้องเสียตังค์อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่แต่ข้อเสียล่ะมีอะไร
เออ อะไรอ่ะมีข้อเสียด้วยหรอ
เออเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน
<laughs> ทำไมทำท่าแบบเออเหมือนเหมือนแบบ
มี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 
เหมือนรู้รับรู้ข้อเสียนั้นแล้วเคยทำมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่เคยไม่เคย
อ๋อไม่เคย
ครับอย่าโยงอย่าโยงเข้าอย่าโยงเข้า
ได้ได้แล้ววันนี้มีคำถามอะไรถามคุณอา
ครับแล้วช่วง คิวแอนด์ เอ สงสัยตอบให้นะครับผมกับคุณอาพิษณุ
ครับ
เราจะถามว่าในช่วงนี้เนี่ยนะฮะผมเชื่อว่าคุณอาเนี่ยเป็นคนดื้อ
เอ้า
เป็นคนที่ต่อให้มีสถานการณ์อะไรก็ตามนะครับต้องออกกำลังกายเสมอ
อ่า
แล้วเรื่องกอล์ฟเนี่ยเป็นกีฬาที่คุณอารักมากๆอยากรู้ว่าช่วงโควิด สิบเก้า แบบเนี้ยนะครับที่คุณอาไปออกรอบตีกอล์ฟเนี่ยบรรยากาศมันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
อ๋อ
มีผลไหมต่อแต้มต่างๆที่มันเกิดขึ้น
อ่า
ต้อง รักษาป้องกันยังไงบ้างนะครับ
ไปบอกคุณอาเขาดื้อในสถานการณ์แบบนี้ทำไมก็ต้องออกไปออกกำลังกายแล้วนี่ล่ะคะในสถานการณ์อย่างนี้
ครับผมทั้งหมดนี้นะครับรู้กันใน
คุณ เอ้ย
สปอร์ตปังๆพักสักครู่เดียวครับ
<laughs> แหม